สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Macbook Pro 15 นิ้วนะครับ A1707 นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการที่ตัวสายแพรนะครับ สายแพรตัวจอเนี่ยหักนะครับ ก็จะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านซ็อกเก็ตเนี่ยก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผม ซ็อกเก็ตก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัว ตรงแผ่นเงินๆตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ แข็งนะครับ พอไปเจอกับตัวแพรที่มันอ่อนเนี่ย เวลาเราเปิด ปิดพับหน้าจอไปนะครับ ตัวแพรตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียหายได้นะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานด้วยครับ ถ้าเครื่องแบบร้อนเกินไปนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่แบบ ไม่ได้เย็นมากนะครับ ตัวแพรมันก็จะเริ่มกรอบเริ่มเสื่อมนะครับ เขาก็จะมีอายุการใช้งาน แล้วก็ตัวแพรเส้นเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงนะครับ เวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันมีการแพรมันมีการตึงอยู่ตลอด ก็มีโอกาสที่จะทำให้มัน เกิดอาการหักได้นะครับเนี่ยวิธีการแก้ไขก็ทำการ ตัดต่อนะครับ ตัวแพรนะครับเขาเรียกว่าแพร backlight นะครับ หรือว่าชุดไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงตัวหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งไฟไปเลี้ยงตัวหน้าจอเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 30 ถึง 50 โวลต์นะครับ ในการเข้าไปเลี้ยงตัวหน้าจอนะครับ แล้วแต่ความสว่างนะครับ ตัว ระบบตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าชุดระบบ backlight นะครับ ถ้า backlight ไม่ทำงานไม่มีไฟไปเลี้ยงจอนะครับ จอก็จะไม่แสดงผลนะครับ เนื่องจากไม่มีตัวไฟเลี้ยงนะครับ ทีนี้ ในแพเส้นนี้เนี่ยเราก็ทำการซ่อมได้นะครับ เราก็ นำให้จอกลับมาสภาพใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอใหม่นะครับ ในอาการที่เปิดจอสุดแล้ว ไม่ขึ้นภาพนะครับ หรือเปิดจอสุดแล้วอยู่ดีจอหายไปเลยนะครับ ก็แก้ไขได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สรุปงานไว้ประมาณนี้นะฮะอยากให้ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมมี 10 สาขานะครับทั่วกรุงเทพมหานคร สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์นะครับ กับ ข้อมูลรายละเอียดการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของสาขาเบอร์ ติดต่อแอดมินนะครับ หรือID Line นะครับดูบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ Smile IT Service ครับ